สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
กับสวัสดีท่านผู้เจริญและก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคครับก็เพิ่มโอกาสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเอมิเรียและเลมนะครับก็สองคู่เทพนะ สองคู่เทพที่เป็น9ดาวนะครับ โอเค วันนี้ก็ ว่าจะแซมๆในการเปิดตั๋วกาช่าก่อนนะครับ เพราะว่ารูบี้ยังเก็บไม่ครบนะ ผมคิดว่าก็คงจะ ได้เปิดไม่มากหรอกโอ้ ก็ไอเราก็เดือนเมื่อกี้ก็เปิดไปทั่วนะ โอเค มี62ตั๋วนะ โอเค ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ใจเย็นๆ ค่อยๆเปิดไปนะ อย่าไปรีบมาก อย่าไปเร่งมาก เอมิเรีย <laughs> โอ้ยเนาะได้ไหมเนาะ60ใบเอง แล้วก็เดี๋ยวดูทรงน่าจะเปิดไอดีอื่นๆด้วยนะครับ โอเค ไอนี้ ฮึบ เทนนิส รู้สึกว่ามันน่าจะออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ใน ตู้แบบนี้ ฮึบ ฮึบ โอ้โห
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
เฉลิมฉลองไหมล่ะมึง ปัดโธ่ โอเคเร็วๆเพื่อนเร็วๆนายทำให้ฉันดูแย่ไม่ได้นะ ฮึบเอ็มเดีย มึงจัดตัวคอร์โบมาดิ GM ครับฮัลโหล พรีจัดตัวดีๆหน่อยมาครับมาดีๆหน่อยครับพรี GM ฮึบโอ้โห โอ้ยวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยเอาแต่ตัวเกลือๆมาฮะเป็นอะไรกันนะ เอาตัวดีๆมาดี GM เอาเอมิเลียเอาเลมมานั่นนู่นนี่ก็ว่าเร็วๆจะได้รีวิวกับเขาบ้าง โอ้โหวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย ฮึบฮึบโอ้โห เมื่อกี้เฉลิมฉลองอันนี้ช็อตเค้กฮัลโหล พี่กวนหรือเปล่าครับพี่กวนหรือเปล่าพี่กวนผมหรือเปล่า GM พี่กวนผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง อีก4ครั้ง โอ้ย มาเร็วๆดี GM ฮึบ โอ้โหแมวกวักไว้ละมึง มันออกยากออกเย็นจังเลยฮัลโหลตัวโคลาโบเนี่ยเป็นอะไรกัน ท่านเป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรกันนะ ฮึบฮึบฮึบโอ้ช็อตเค้กโอ้มึงจะคิดจะออกจากตัวซ้ำๆเลยเหรอ เฮ้ยออกตัวโคโลโบบ้างดี ฮึบโคโลโบ ไอ้เหี้ย ครั้งสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว GM เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะ
ไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
เขาจ้องจะส่งเกลือให้คุณอยู่นะ โอเคครั้งสุดท้ายโอ้โหพเนจรแม่งเลยมึง โอเคก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีนะสำหรับตัวที่เก็บมา มันไร้ประโยชน์มากๆเลยเพราะผมมันแลกกับเกลือนะ <laughs> ให้ตายสิโอเคผมคิดว่าคงจะไป ID ต่อไปกันเลยดีกว่านะ ID นี้เข็มเรียบร้อยแล้ว โอเคครับก็อยู่กับ ID ทนายนะโอเค ID ทนายก็มีกี่ตัวนะครับ มี58ตัวนะโอเคมีเท่าไหร่ก็ซัดเท่านั้นนะ โอเค ฮึบ มา เราจะไปกันแบบรวดเร็วไหมก็รวดเร็วกันเลยดีกว่านะเผื่อเสียเวลาโอ้โหเด็กประถม เด็กประถม อะไรกันนะโอ้โหมัชเมโร่ เร้าใจไหมนะมึง โอ้ย7ดาวล้วนๆพี่น้องครับโอ้โห7ดาว เล็มได้เล็มมาแล้วเฮ้ยเล็ม1ตัวแล้วฮัลโหลฮัลโหลตัวเองได้เล็มมาแล้วได้เล็มมาแล้วแต่กูอวยเอมิเลียฮัลโหลเอาเอมิเลียกูมาเอมิเลียกูอยู่ไหนเอมิเลีย เอมิเลีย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  ไม่มี ไอสัตว์ กูอวยเอมิเลียมึงเอาเลมให้กูฮัลโหลไอ้ เด็กเฮีย โอเคได้เอ็มได้เลมมาก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะไม่รู้ว่า skill ดีหรือไม่ดี โอเค ก็ ID นี้ก็ได้เลมมาก็ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวไป ID กันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับก็อยู่กับ ID คิริวนะ ID คิริวก็มี400 ruby แถมตัวอีกเท่าไหร่นะ ID นี้ก็อยากได้เอมิเลียนะ โอเค59ตัวนะโอเคไปกันอย่างรวดเร็วนะ โอเคเดี๋ยวขอดูนิดหน่อยว่า เฮ้ยโอเครูปขึ้นแล้ว เราจะซัด แบบ เพิ่มโอกาสไหมหรือไม่เพิ่มโอกาสดีเอาเพิ่มโอกาสแล้ว มาโอเค ฮึบไปอย่างรวดเร็วเอมิเลีย กูจะได้เอมิเลียไหมเนาะเอมิเลียเพื่อนหนูเอมิเลียตัน เอมิเลียตัน โอ้เอมิเลียตันไอ้เหี้ยแม่ง7ดาวล้วนๆ7ดาวอันนี้ก็โอ้ มูลผีจีนไอเด็กเหี้ย โอ้โหแจกใบเหลืองกูแล้ว toxic เฮ้ย7ดาว โอ้โห มึงออกแบบดาวอะไรกูก็ไม่รู้ ฮึบ ฮึบ เอมิเลีย โอ้ยไม่ไหวแล้วซัดเลย300ฮึบเอมิเลียโอ้โห เอ้ยเอมิเลียเอมิเลีย ไม่ออกเลยเฮียมันเกลือเกิน โอ้อย่างเกลืออะไรวะ โอ้โหไอดีคิริวอย่างเกลือเลยอ่ะโอ้โห อะไรครับเนี่ยโอเค โคตรเกลือนะไอดีคิริวนะก็อย่าหาทำกันนะ โอเคคลิปนี้ก็ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะก็เห็นกันอยู่นะว่าโคตรเกลือนะโอเคอย่างน้อยก็ได้เรมมา1 ID นะ ก็ตามหาเอมิเลียกันต่อไปนะครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ